สวนดอกไม้ไร่บุญประภา บ้านศรีสมพร ตำบลหนองไฮ จังหวัดอุดรธานีค่ะ มาแวะเที่ยวชมและซื้อดอกไม้สวยๆ
นี่
ราคาไม่แพงค่ะ
อ่าต้นต้นดีดู
นี่แหละ
อันเนี้ย
อันนี้แหละสวยแล้วล่ะ
มัดเท่าไหร่คะเนี่ย
กิโลละหกสิบ
ราคาไม่แพงค่ะ ไม่ต้องปลูกให้เหนื่อยซื้อเลยค่ะ ดอกไม้กันกี่ช่อคะ
สองช่อค่ะอุดหนุนเกษตรกรค่ะเขาคิดแค่ห้าสิบบาทค่ะ
ช่อเท่าไหร่คะ อ้าวเหรอคะ ห้าสิบก็ไม่แพงนะคะได้เยอะเลยค่ะ
ไม่บางทีมันก็มีนะ
สุดยอด
เมษามีเหลือเยอะเด้อเมษา
อะไรนะแมว
มันมันมันมีถึงไหมคะ
มีแต่ดอกขาว
นี่ดอกอะไรคะ
ไม่แต่สีขาวมาจ้ะ
แล้วสีเหลืองสีอะไรไม่มี
เมษาไม่มีอะไร
เมษา
บางทีมันก็บางบางทีมัน ใช่เอาไปข้างหลัง
เออบางทีก็ไม่ลืมเอาออกบางทีก็ลืมใส่ ไปพี่แป๋วพี่ถ่ายวิดีโอเหรอ
เออ
แล้วคนถ่ายจะอยู่ข้าง
ใช่
นี่มาอยู่ตรงนี้
ในเออ
ไปถ่ายให้ไปทำ ไปทำเป็นอัน
โปรไฟล์
โปรไฟล์ เราจะโผล่ลงคักหลายเห็นแต่บ่เห็นหัว
ไม่จะเอาแบบว่าอยู่ในมวลดอกไม้ไง
มวนดอกไม้มีเสน่ห์
นี่ก็ดอก นี่นี่ แค่นี่ตรงนี้ล่ะ
มาขายหนูลูกหนึ่ง
ใช่
แล้วก็เดี๋ยว คนละลูก พี่พาไม่ต้องก้มพี่ตาพอดี
เฮ้ยเธอไปอยู่ดงเหลืองนี่ดีกว่าเลยใส่เสื้อขาวน่ะ
มันแฉะแล้วเด้อมันแฉะแล้วตรงนี้ แฉะอยู่พี่เล
อุ้ยนี่สวยสีสวยเนี่ย
ใช่สวยมากอ่ะ เธอไม่ต้องก้มมาก
ไม่ต้องก้มเอาสักหน่อยนะ
เอามันต่ำไป เออเอาแค่นี้แหละ
ดอกไม้สวยถ่ายภาพโดนใจค่ะ ไร่บุญประภา อยู่ทางไปอำเภอหนองแสงและภูฝอยลม
กล้องก็บ้าไว้คอย
หาง่ายๆค่ะติดถนนใหญ่เลยค่ะ
แล้วพี่ก็ไม่ต้องส่งหลายคน
อันนี้มันสวยแต่ว่ามัน นี่สีอย่างนี้ค่อยตัดกับเสื้อขาวนี่
ไม่สวยดอก
มันแอนไปแล้ว
นี่แหละมีราวสองอันนี่แหละสวย
นี่กำลังขืนไหมเนี่ยเห็นบอกขวามือนี่ดูดูนี่
จะเข้าร่องนี้หรือร่องนี้
เมื่อกี้อันเนี้ยสวยละ
มาชมดอกไม้สวยๆ สีสดใส ดูสิคะสวยงามมากๆเลยค่ะ
พี่เลพี่เลสาดมาให้หนูหน่อย เออ เออสาดมาเลย ถ่ายขึ้นแบบนี้อ่า เอาได้แล้วล่ะ ถ้าดอก
ไร่บุญประภา ดอกไม้งามมากๆเลยค่ะ จำหน่ายปลีกและส่งนะคะ ราคาย่อมเยาไม่แพงค่ะ ดอกไม้บานสะพรั่ง แค่แรกแย้มก็งดงามจริงๆเลยค่ะ ขอเชิญแวะเที่ยวชมนะคะ มาเซลฟี่ค่ะ มาถ่ายรูปสวยๆ มาซื้อดอกไม้ราคาไม่แพงถูกมากๆเลยค่ะ ดูสิคะ เขียว งาม กำลังจะเริ่มออกดอกแล้วนะคะ พี่ดวงคนสวยกำลังย้อนวัยถ่ายภาพค่ะ น่ารักมากๆเลยค่ะ ดอกไม้หลากหลายสายพันธุ์ค่ะ สวยมากๆเลยค่ะ
อย่าเหยียบต้นไม้เขาเด้อ
ไร่บุญประภาทางไปอำเภอหนองแสงและภูฝอยลมนะคะ หาง่ายๆเลยค่ะ ถนนอุดรหนองแสง ถนนเลขที่ สองสามหนึ่งหก นะคะ บ้านศรีสมพร ตำบลหนองไฮ จังหวัดอุดรธานีค่ะ
จะได้เห็นอันนี้ด้วย แป๊บเดียว
ชวนกันมาเก็บดอกไม้สวยๆ แล้วก็ลงมือเก็บผักสดๆ ถึงแปลงที่ไร่บุญประภากันนะคะ บรรยากาศดีค่ะ สนุกสนานแน่นอนค่ะ
'Cause I see your monsters, I see your pain. Tell me your problems.